สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าเป็น Gaming Smartphone ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Lenovo นะครับ ตัวนี้เข้าไทยแล้วแหละ ราคาก็เปิดเผยมาแล้วด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในมือผมแล้ว ตัวนี้คือ Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับ หรือว่าเป็นรุ่นที่ 2 ของ Lenovo Legion Phone นะครับ ก็คือเป็น Gaming Smartphone รุ่นใหม่แหละ มาพร้อมกับสเปคที่ดีขึ้นนะครับ เป็น Snapdragon 888 แล้วก็มีการปรับปรุงข้างในนะครับ พอสมควรเลย วันนี้เราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะว่านี่ถ้าดูดีๆนะครับ มันอยู่ในซีลเลยนะ ผมเพิ่งได้มาก็ รีบมาทำวิดีโอบอกให้ทุกคนดูเลยนะครับ ว่ามันมาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมมองว่าเป็น Gaming Smartphone ที่สเปคค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ผมว่ามันสามารถแข่งขันกับคู่แข่งโดยตรงอย่างเจ้า ROG Phone 5 ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมได้รับมานะครับ เป็นตัว RAM 12 ROM 256 GB นะครับ สีเป็นตัว Ultimate Black นะครับ เป็นสีดำ มันจะมี 2 สีนะ มีสีดำกับสีขาวนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมขอทำการแกะก่อนนะครับ ก็มีซีลอยู่เนาะเราก็ลอกซีลออกเลย ข้างหลังนี่ก็คือจริงๆมันเป็นมือถือที่ผมว่ากล่องค่อนข้างใหญ่กว่ามือถือมากๆ อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าข้างในเขามีอะไรมาให้นะครับ จุดเด่นอย่างแรกเลยก็คือชิป Snapdragon 888 นี้ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ระบบเสียงเป็น Dolby Atmos ด้วย แล้วก็ ตัวลำโพงของ Legion Phone เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Legion Phone Duel ตัวแรกเนี่ยลำโพงเขาค่อนข้างดีมากเลยนะ ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่ ลำโพงดีมากๆเลยนะครับ ในการแบบนั่งใช้งานข้างหน้านะครับ เอาละกล่องใหญ่มากแล้วก็มีสติกเกอร์ตรงนี้แปะอยู่นะครับ ก็ผมจะต้องฉีกมันออก จริงๆตัววัสดุของกล่อง Legion Phone Duel 2 เนี่ยผมว่าก็เป็นกล่องที่เรียกได้ว่าดูยิ่งใหญ่นะครับกว่าสมาร์ทโฟนปกติทั่วไป แล้วก็ดูยิ่งใหญ่กว่า Gaming Smartphone หลายรุ่นด้วยนะครับดูแต่ก็ดูไม่เยอะเนาะไม่ได้แบบว่ามีไฟมีสีสันอะไรเป็นเน้นดำๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เปิดตัวกล่องมันขึ้นมานะครับ เรามาดูว่ามีลูกเล่นหรือเปล่าว่ารอบที่แล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะมีเสียงเป็นเสียงเอฟเฟกต์ออกมาเมื่อเราเปิดกล่องขึ้นนะครับ ตามเรียกได้ว่าเป็นสโลแกนของรุ่นนี้แล้วกันนะครับของ Legion Phone ก็คือเป็น Stylish Outside แล้วก็ Savage Inside นะครับคือข้างนอกเนี่ยดู ดีไซน์ดูสวยงามโฉบเฉี่ยวข้างในนี่คือสเปคแบบ โคตรโหดนะประมาณนี้นะครับเอาละเปิดมา ผมว่าไม่น่าจะมีเสียงนะครับ แต่ว่าตัวกล่องก็ pop-up มันก็ถูกดันขึ้นมานะ ก็ดูเป็นกิมมิคที่ดีนะครับ นี่ไง Savage Inside นะครับ โลโก้ของเขาเลย แล้วก็ ดึงเครื่องออกมาก่อนนะครับโหย ตัวเครื่อง เฮ้ยตัวเครื่องรอบนี้ผมว่าเขาออกแบบมาได้ ดูจับเข้ามือกว่าเดิมนะ จากที่ดูผ่านๆเลยนะครับนี่อยู่นี่นะครับ สี Ultimate Black นะครับ ขอเปิดเครื่องไว้แล้วก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์เสริมกันนะครับ นี่โลโก้ Legion มาแล้วนะครับวางไว้ไหนดีวางไว้ตรงนี้ละกัน เรามาดูว่าข้างในมีอะไรนะครับอันนี้อะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นไม่มีอะไรนะครับ นี่ไง Stylish Outside Savage Inside นะครับ เป็นสโลแกนของเขา ก็จะมีตัวเคสมาให้นะครับ ตัวเคสก็ออกแบบมาให้พอดี แล้วก็จะเว้นวรรคไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ว่าทำไมเขาถึงเว้นวรรคไว้เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว dongle นะครับ แปลงจาก USB Type C เป็นหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรก็แถมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกเข็มจิ้มซิม มีคู่มือต่างๆ อันนี้เป็น part ของพวกเคสนะครับ อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นอะแดปเตอร์แต่ว่าทำไมมันใหญ่จังเอ่ย เดี๋ยวมาดูซิข้างในมีอะไรให้มานะครับ มีสายมาให้นะครับ ทั้งหมด 2 เส้น เป็น Type C to Type C ทั้ง 2 เส้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นระบบชาร์จแบบที่เรียกว่าชาร์จเร็วมากๆนะฮะ เพราะว่าเขาใช้การชาร์จเข้าแบต 2 ก้อนพร้อมกันนะครับ คือปกติ gaming smartphone เราจะเห็นบางรุ่นที่เขาจะมีพอร์ตอยู่ด้านล่างก็มีพอร์ตด้านข้างใช่ไหมครับ เจ้า Legion Phone ตัวนี้มันพอร์ตด้านข้างกับด้านล่างมันชาร์จไฟพร้อมกันได้นะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่มันชาร์จไฟได้เร็วขึ้น เห็นปะตัวอะแดปเตอร์เขาก็เลยจะมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี Type C 2 พอร์ตเลย ใช้พอร์ตเดียวมันก็ชาร์จได้นะครับ ชาร์จ 2 พอร์ตมันก็จะชาร์จเร็วขึ้นประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์มีการเล่นลูกเล่นนะครับ เป็นเหมือนโลโก้ของตัว Legion อุปกรณ์เสริมมีให้เท่านี้นะครับ ผมไม่เห็นหูฟังนะ ไม่น่าจะมีมาให้แล้วล่ะ น่าจะมีแค่นี้แหละครับ สายชาร์จ 2 เส้นนะครับ ไม่ได้ให้เกินมานะ เป็นฟีเจอร์หนึ่งของเขา เดี๋ยวเอามาก่อนเลย หมดแล้วล่ะ โอเค กล่องไว้อย่างนี้เลยนะครับ Legion Phone ไว้อย่างนี้ เรามาดูที่ตัวเครื่อง Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับ ตัวนี้เปิดมานี่หน้าตาเรียกได้ว่าเขาอะทำการแทรกตัว Legion OS เข้าไปตั้งแต่หน้าเริ่มต้นเลยนะครับ ก็มันจะแตกต่างจากสมาร์ทโฟน Android แล้วแต่ตรงนี้เริ่มเหมือนแล้วนะครับ ผมขอ skip ไปเลยนะครับ ไปแบบเร็วๆก่อนเลย หลังจากที่ผมทำการตั้งค่าตัวเครื่องแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ใส่ซิมการ์ดไปแล้วนี่มุมบนนะครับ ขึ้นสัญลักษณ์ 5G ทันที วันนี้ผมทดสอบกับซิมของ TrueMove H นะครับ เชื่อว่า AIS ก็น่าจะขึ้น 5G เหมือนกันนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มรู้จักสเปคของ Lenovo Legion Phone Duel 2 ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด 6.92 นิ้วนะครับ ก็คืออีกนิดนึงมันก็จะเป็นหน้าจอแบบ 7 นิ้วแล้วอ่ะ ก็คือหน้าจอเนี่ยเรียกได้ว่าใหญ่มากๆนะครับ ถูกใจเกมเมอร์แน่นอน ไม่โค้งด้วยนะครับสำหรับตัวขอบเป็นแบบ Flat AMOLED นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus แล้วก็ตัว refresh rate อยู่ที่ 144 Hz อันนี้ก็ดูค่อนข้างจะปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือ Legion Phone Duel 2 นะครับ มาพร้อมกับ Touch Sampling Rate หรือว่าการตอบสนองหน้าจอเวลาที่เราแตะหน้าจอตอนเราเล่นเกมนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Touch Sampling Rate สูงถึง 720 Hz นะครับ ก็เรียกได้ว่าสูงที่สุดในสมาร์ทโฟนเกมมิ่งทั้งหมดตอนนี้แล้วนะครับ ก็การ touch screen การแตะ การปล่อย skill การโยกตัวหลบอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้น่าจะทำให้เราเล่นเกมได้เปรียบทุกคนมากขึ้นมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Touch Sampling Rate สูงขนาดนี้นะ ด้านตัว CPU ประมวลผลนะครับ ตัวนี้เป็น Snapdragon 888 นะครับ รองรับ 5G เนาะก็ test ให้ดูแล้วขึ้น 5G GPU เป็น Adreno 660 นะครับสำหรับ RAM และ ROM ของรุ่นนี้นะครับ วางจำหน่ายในไทยทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน ก็คือเป็นรุ่น RAM 12 ROM 256 อันนี้ก็คือที่ผมเอามา test นะครับ ราคาอยู่ที่ 24,990 บาท แล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง RAM 16 GB ROM 512 GB นะครับ อันนี้ก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยเป็น 29,990 บาท แต่ผมว่าในราคานี้เรียกได้ว่ามันก็จัดสเปคมาโคตรโหดเลยนะครับ RAM เนี่ยเป็น LPDDR5 นะครับ แล้วก็ความจุเนี่ยเป็น UFS 3.1 อ่านเขียนรวดเร็วทันใจมากๆ แต่ว่าเขาจะไม่สามารถเพิ่มตัว micro SD card เพื่อเพิ่มความจุได้นะครับ เพราะว่าซิมการ์ดเขาเป็น dual slot ที่รองรับ2 nano SIM ไม่รองรับการเพิ่ม micro SD card นั่นเองนะครับ รายละเอียดด้านอื่นนะครับ ตัวเราเริ่มกล้องหลังก่อนเนาะมาดูกล้องหลังกันนะครับ นี่นะครับกล้องหลังอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ กล้องหลังเนี่ยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล้องหลังความละเอียด 64 ล้านพิกเซลนะครับ f-stop 1.9 แล้วก็จะมีตัว Ultra Wide Angle ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.2 มีกล้องหลังแค่ 2 ตัวตรงนี้ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยกล้องหน้าหายไปไหนนะครับ ตัว Lenovo Legion Phone Duel ไม่ว่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้านี้หรือว่ารุ่นล่าสุดนี้นะครับ ก็ยังคงใช้กล้องหน้าแบบเดิมก็คือเป็นกล้องหน้า Pop Up แบบนี้นะครับ นี่นะครับเขาจะเป็นการเปิดกล้องหน้าจากด้านข้างขึ้นมา การออกแบบลักษณะแบบนี้นะครับเขาทำมาเพื่อคนที่เวลาเล่นเกมอย่างนี้ แล้วสามารถ stream เกมไปด้วยเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ stream ไปด้วยได้เลย โดยจบในมือถือเครื่องนี้เครื่องเดียวไม่ต้องไปต่อคอมพิวเตอร์ให้เสียเวลานะครับ ก็เลยเป็นลักษณะของการ ใส่กล้องหน้าลักษณะแบบนี้ออกมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้มันมีพื้นที่ด้านข้างเนี่ยตรงเนี้ยเวลาที่เราจับถือมันก็มือไม่ไปโดนกล้องนะครับ แล้วก็ทำให้หน้าจอมันใหญ่ได้เต็มมากที่สุด ก็คือตัวนี้จอมันเลยใหญ่นั่นเองนะครับ ตัวกล้องหน้าที่งอกขึ้นมาด้านข้างตัวเครื่องนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้สเปคเป็นกล้องหน้าความละเอียด 44 ล้านพิกเซล f-stop อยู่ที่ 2.0 นะครับสำหรับตัวลำโพง ตัวนี้ลำโพงอยู่ตรงนี้ 1 ตัว ตรงนี้ 1 ตัวเป็นลำโพงคู่หน้านะครับ ตัวนี้ลำโพงตัวนี้ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ แล้วก็เป็นลำโพงสเตอริโอคู่หน้าแบบระบบแม่เหล็ก 7 ชิ้นนะครับ คือเสียงเนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องของเบสเรื่องของรายละเอียดต่างๆ มาเต็มนะครับ มันเป็นสมาร์ทโฟนที่ผมมองว่า ลำโพงเสียงดีมากๆเลยนะครับ เรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็ตัวนี้มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะครับ อยู่ตรงบริเวณใต้หน้าจอตรงนี้ แล้วก็มีพวก 3D motion sensor รวมถึงตัวช่วยในการเล่นเกมนะครับ ที่ Gaming Smartphone ระบบปฏิบัติการ Android เขามีกัน ตัวนี้มีมาให้ครบและให้มาเยอะด้วยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือขอบตรงนี้นะครับ มีปุ่มสำหรับ เป็นปุ่มตัวช่วยในการกดเล่นเกมทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ จะเป็น 1 2 3 4 เราสามารถปรับตั้งค่าอารมณ์เหมือนเราใช้งานจอย PlayStation เลยนะครับ จะมี L1 L2 R1 R2 นี่เหมือนกันนะครับ 1 2 เวลาจับก็สมมติว่าทำให้เล่นแล้วแบบชินมือแล้วนะครับ อาจจะใช้นิ้วชี้เนี่ยสลับสลับไปมาระหว่างนี้ก็คือได้กด skill ได้ 2 ปุ่มแล้วนะ นี่ได้อีก 2 ปุ่มนะครับ ยังไม่พอยังไม่จบแค่นั้นนะครับ มันจะมีปุ่มที่ 5 ที่ 6 ด้วยนะครับ ก็คืออยู่บริเวณตรงนี้ตรงขอบตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีก 2 ปุ่ม เท่ากับว่าเราสามารถเซตปุ่มได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมว่ามันทำให้การเล่นเกมมันมีความแบบมันได้เปรียบคู่แข่งเยอะแหละเอาง่ายว่ากันตรงๆนะครับ ก็อย่างสมมุติเล่นเกมประเภท FPS นะครับ เราสามารถเซตการโหลดกระสุน การเปลี่ยนอาวุธ หรือแม้แต่ว่าการคลาน การโยกตัวหลบอะไรพวกนี้เราสามารถใช้ตัวช่วยตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านหลังตัวเครื่องตรงนี้จะเห็นว่ามีตัวไฟนะครับ ไฟตรงนี้สามารถปรับแต่งได้หลายรูปแบบเลย รวมถึงตัวนี้นะครับ ด้านล่างของไฟตรงนี้จะเป็นตัวพัดลมนะครับ ระบายความร้อน คือระบบระบายความร้อนของรุ่นนี้อธิบายก่อนนะครับ ตัวนี้เขามาพร้อมระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber นะครับ ซึ่งมันได้เปรียบคู่แข่งตรงที่ว่าการวาง Vapor Chamber เขาจะวางไว้บริเวณตรงนี้ ตรงกลางตัวเครื่องแบบนี้เลยนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าเวลาคนเล่นเกมเนี่ย สมมุติว่าผมถือเครื่องเล่นเกมนะครับ ผมจะถือเครื่องแบบนี้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย Lenovo จะออกแบบมาให้ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ความร้อนมันมีสะสมตรงนี้มากที่สุด เพื่อที่จะให้เราสามารถจับถือตัวเครื่องได้ โดยที่ไม่ร้อนมือไม่รู้สึกว่าโอ้โหมันร้อนจนมันถือเล่นเกมไม่ได้ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิตรงบริเวณบนล่างตรงนี้นะครับ ขอบตรงนี้ ที่ผมจับถือเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ความร้อนจะมาสะสมตรงนี้ เขาก็วางแผ่น Vapor Chamber ไว้เพื่อระบายความร้อนออก และมีตัวพัดลมตรงนี้นะครับ เพื่อจะเป่าลมออกไปอีก ซึ่งตัวพัดลมเองเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าก็เป็นพัดลมธรรมดา แต่ว่าด้วยความเป็น Gaming Smartphone เนาะเขาก็เลยใส่ลูกเล่นตรงพัดลมไปอีกนะเรามาดูกันนะครับ ลูกเล่นของพัดลมตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าตัว Light Effect ของ Turbo Fan นะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยตัวพัดลมเนี่ยเวลาที่เปิดฟีเจอร์ตรงนี้ไว้นะครับเขาก็จะมีแสงออกมาด้วยอย่างนี้นะครับ อย่างซิ่งเลยนะครับ ขณะที่ตัวเครื่องมันระบายความร้อนพัดลมก็จะหมุนเพื่อดันอากาศร้อนออกมานะครับทำให้อุณหภูมิตัวเครื่องเนี่ยมัน เรียกได้ว่าลดลงมากที่สุดนั่นเองนะครับทำให้สามารถเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าตัว Light Effect ได้ค่อนข้างอิสระนะครับ เป็นการตั้งพวก notification การตั้งสายโทรเข้า หรือว่าแม้แต่การชาร์จไฟก็สามารถตั้งได้นะครับตัวนี้ตั้งได้หมดเลยเรื่องของ ตัว Lightning Effect ซึ่งผมว่ามันดีตรงที่ว่าเขาเอามาใส่ในการตั้งค่านะครับ แล้วก็มาหาตรงนี้แล้วก็จัดการทั้งหมดได้ ในตัวการตั้งค่าตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีตัวระบบที่เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อช่วยเพิ่มในการเล่นเกมให้มันดีขึ้น อย่างเช่นระบบต่างๆ พวกนี้เป็น Legion Assistant นะครับ มีเรื่องของการอัดภาพหน้าจอไปนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว refresh rate แล้วก็ ตัวระบบสั่นนะครับ จากที่ผมเปิดเครื่องมาเมื่อกี้แล้วก็ลองเซตเครื่องคร่าวๆนะครับ ล็อกอินต่างๆเวลาก็ต้องพิมพ์คีย์บอร์ดเนาะ รู้สึกเลยว่าระบบสั่นของเขาเป็นระบบสั่นที่ผมว่ามันเป็นระบบสั่นที่น่าจะมีหลายมิติมากๆนะครับ แล้วก็รองรับหลายๆเกมนะ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบทั้งหมดทุกเกมนี้เลยว่าระบบสั่นของเขาเนี่ยพอเล่นเกมพวกนี้แล้วมันให้ความรู้สึกแตกต่างจากระบบสั่นแบบเดิมๆยังไงนะครับ นอกเหนือจากการที่มีตัวช่วยเยอะขนาดนี้แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดด้านอื่นๆนะครับ ด้านล่างตรงนี้เป็นพอร์ตชาร์จไฟแบบ USB Type C นะครับ ตัวนี้รองรับระบบชาร์จไว 90 วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีอีกรูชาร์จหนึ่งอยู่บริเวณด้านล่างที่ผมได้บอกไป แล้วก็เป็นปุ่ม ปรับระดับเสียงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไมโครโฟนนะ ไมค์ค่อนข้างเยอะตัวนี้ เพราะว่าเขาออกแบบมาสำหรับสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ ไมโครโฟนเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราดูบริเวณด้านฝาหลังตัวเครื่องของตัว Legion Phone Duel 2 นะครับ จะเห็นว่า มันมีการแบ่งส่วนไว้อย่างชัดเจนนะครับ ด้านล่างตรงกลาง แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ สองข้างนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุรวมอยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมแต่มันจะแบ่งออกเป็น 2 ก้อนนะครับ ก้อนละ 2,750 มิลลิแอม เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่เวลาระบบชาร์จเนี่ยมันสามารถชาร์จ คือถ้าสมมติว่าผมเสียบชาร์จแค่พอร์ตเดียว มันก็จะชาร์จแบตก้อนที่ 1 แล้วก็มาชาร์จแบตก้อนที่ 2 ถ้าเกิดชาร์จ 2 พอร์ตพร้อมกัน มันก็จะชาร์จแบต2ก้อนพร้อมกันนะครับ เพื่อที่ทำให้มันชาร์จได้เร็วมากที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 11 ที่ครอบด้วยตัว Legion OS นะครับ ก็เป็น Legion OS เวอร์ชันใหม่ล่าสุด แล้วก็ Android เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจสำหรับตัว Legion Phone Duel 2 นะครับ ตัวนี้เนี่ยหนึ่งคือมีพัดลมระบายอากาศ built-in มาให้ในตัว ไม่ต้องไปใส่อุปกรณ์เพิ่ม ดูไม่เกะกะนะครับ ที่สำคัญคือน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ย จอ 6.92 นิ้วเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 256 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ถือว่ามากกว่ามาตรฐานของสมาร์ทโฟนปกติทั่วไปประมาณสัก 40 กรัมนะ เพราะว่าปกติสมาร์ทโฟนจอใหญ่เดี๋ยวนี้ก็น้ำหนักเกิน 200 กรัมอยู่แล้วนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ผมว่ามันไม่ได้หนามากแล้วก็ไม่ได้หนักมากด้วยนะครับ ถือผ่านๆเนี่ยมองผ่านๆก็ ดูเป็นสมาร์ทโฟนปกติทั่วไปเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมีความเป็น gaming ไปอะไรแต่ว่าถ้าดูด้านหลังตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้ก็ถือว่าซิ่งพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับสำหรับตัวแอปพลิเคชันที่ให้มาก็ เป็นแอปพื้นฐานเลยนะครับ ผมว่าตัวนี้เขาจัดการเรื่องของ interface แล้วก็เรื่องของUI ต่างๆ เรื่องแอปที่มันติดมากับเครื่องได้ค่อนข้างดี ดูไม่ค่อยรกนะครับ ก็จะมีตัวนี้แหละ ที่จะซิ่งนิดนึงนะครับ ก็เปิดมาก็จะเป็นเรื่องของระบบการจัดการเกมต่างๆ ก็เดี๋ยวไว้ผมไปดาวน์โหลดเกมแล้วเดี๋ยวผมมาทดสอบเล่นแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวแบบเจาะลึกตัว Legion Phone Duel 2 ให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าตัวนี้การจัดการความร้อนดีขนาดไหนนะครับ การเล่นเกมมันเล่นได้ลื่นขนาดไหน แล้วก็ตัว Touch Sampling Rate 720 Hz เนี่ยมันทำให้การเล่นเกมมันดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมทดสอบเกมอะไรกับ Legion Phone Duel 2 ตัวนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ไว้เราเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งตอน Full Review Legion Phone Duel เครื่องนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ